ตะลุยโจทย์เตรียมสอบนายหน้าประกันวินาศภัย วิชา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัย คำถามข้อแรกสัญญาประกันภัยเกิดขึ้นเมื่อใด 1. ผู้เอาประกันภัยได้รับกรมธรรม์ 2. บริษัทออกกรมธรรม์ให้ 3. ผู้เอาประกันภัยชำระเบี้ยประกันภัย 4. บริษัทตกลงรับประกันภัยแม้มิได้มีลายลักษณ์อักษร คำตอบคือข้อ 4 คำถามข้อต่อไปการประกันภัยค้ำจุนคืออะไร 1. การประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองบุคคลภายนอกที่เสียหาย 2. การประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองทุกประเภท 3. การประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองรถยนต์ของผู้เอาประกันภัยด้วย 4. การประกันภัยตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ คำตอบคือข้อ 1 คำถามข้อต่อไปสัญญาประกันภัยเป็น 1. สัญญาทางแพ่ง 2. สัญญาสำเร็จรูป 3. สัญญาที่ลงลายมือชื่อเพียงฝ่ายเดียว สามารถบังคับฟ้องร้องคดีได้ 4. ถูกทุกข้อ คำตอบคือข้อ 4 คำถามข้อต่อไปหากประสงค์จะซื้อรถยนต์ต่อจากผู้อื่นซึ่งได้ทำประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่งไว้ต้องทำอย่างไร 1. ยกเลิกกรมธรรม์เดิมเพื่อขอเอาประกันภัยใหม่เพราะเปลี่ยนเจ้าของแล้ว 2. เปลี่ยนชื่อผู้รับประโยชน์มาเป็นเจ้าของผู้ซื้อรถ คนใหม่ก็เพียงพอ 3. แจ้งบริษัทขอเปลี่ยนผู้เอาประกันภัย ให้ทำการบันทึกทำสลักหลัง 4. ไม่ต้องทำอย่างไรเพราะกรมธรรม์คุ้มครองรถยนต์จนครบกำหนดอยู่แล้ว คำตอบคือข้อ 3 คำถามข้อต่อไปหากซื้อรถยนต์ต่อจากบุคคลอื่นที่ได้ทำประกันภัยพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ไว้ต้องทำอย่างไร 1. ยกเลิกกรมธรรม์เดิมเพื่อขอเอาประกันภัยใหม่เพราะเปลี่ยนเจ้าของแล้ว 2. เปลี่ยนชื่อผู้รับประโยชน์มาเป็น ของผู้ซื้อคนใหม่ก็เพียงพอ 3. แจ้งบริษัทขอเปลี่ยนผู้เอาประกันภัยให้ทำการบันทึกสลักหลัง 4. ไม่ต้องทำอย่างไรเพราะกรมธรรม์คุ้มครองรถยนต์จนครบกำหนดอยู่แล้ว คำตอบคือ ข้อ 4 คำถามข้อต่อไปประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ คำว่าราคาแห่งประมูล ประกันภัยหมายความถึง 1. ราคาของวัตถุที่เอาประกันภัย 2. ราคาของวัตถุที่เอาประกันภัยหักด้วยราคาความเสื่อมสภาพ 3. ราคาของส่วนได้เสียที่กำหนดไว้ในสัญญา 4. ราคาที่จะได้รับการชดใช้เมื่อเกิดความเสียหาย คำตอบคือข้อ 3 คำถามข้อต่อไปข้อใดไม่ถูกต้องตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 870 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในกรณีเอาประกันวินาศภัยทรัพย์สินสิ่งเดียวกันหลายบริษัท 1. ผู้เอาประกันภัยจะได้รับการชดใช้จากแต่ละบริษัทเท่าๆกัน 2. ผู้เอาประกันภัยจะได้รับการชดใช้ทั้งหมดตามจำนวนที่ตนได้รับความเสียหาย 3. ผู้รับประกันภัยจะต้องทำการชดใช้แบ่งตามส่วนที่ตนได้รับประกันภัยไว้ 4. ผู้รับประกันภัยจะต้องทำการชดใช้ก่อนหลังตามลำดับวันเวลาการรับประกันภัย คำตอบคือข้อ 1 คำถามข้อต่อไปนายเอกเช่าตึก2ชั้นซึ่งมีมูลค่า 1,200,000 บาท ของนายอ้วนในราคาเดือนละ 10,000 บาทนายเอกได้ทำประกันอัคคีภัยตึกที่เช่าไว้กับบริษัท A ในวงเงิน เอาประกันภัย 800,000 บาทต่อมาอีก1เดือนก็ได้ทำประกันอัคคีภัยตึกหลังดังกล่าวกับบริษัท B ในวงเงิน 400,000 บาท รวมทั้งเฟอร์นิเจอร์อีกในวงเงิน 100,000 บาทโดยทั้งสองกรมธรรม์มีนายเอกเป็นผู้เอาประกันภัย และผู้รับผลประโยชน์ต่อมาเกิดไฟฟ้าลัดวงจรไหม้ตึกเสียหาย ชั้น 2 ราคาที่ประเมินความเสียหายเป็นเงิน 200,000 บาทโดยเฟอร์นิเจอร์เสียหาย 20,000 บาทนายเอจะได้รับค่าสินไหมทดแทนอย่างไร 1. จะได้รับจากบริษัท A 200,000 บาทได้รับค่าเสียหายเฟอร์นิเจอร์จากบริษัท B อีก 20,000 บาท 2. ได้รับจากบริษัท A 150,000 บาทได้รับค่าเสียหายจากบริษัท B เป็นค่าตึก 50,000 บาทและเฟอร์นิเจอร์อีก 20,000 บาท 3. ได้รับค่าสินไหมทดแทนเป็นค่าเสียหายเฟอร์นิเจอร์จากบริษัท B 20,000 บาท 4. ไม่ได้รับค่าสินไหมใดๆเลยคำตอบคือข้อ 3 คำถามข้อต่อไป หลักเกณฑ์เรื่องใดไม่เกี่ยวข้องกับสัญญาประกันภัย <coughs> ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 1. หลักความสุจริต 2. หลักการเฉลี่ย 3. หลักละเมิด 4. หลักริดรอนสิทธิ์คำตอบคือข้อ 4 คำถามข้อต่อไปกรมธรรม์ประกันภัยกฎหมายกำหนดให้มีรายการใดดังต่อไปนี้เสมอ 1. ราคาแห่งมูลประกันภัย 2. วัตถุที่เอาประกันภัย 3. ชื่อผู้รับประโยชน์ 4. ถูกเฉพาะข้อ 2 และข้อ 3 คำตอบคือข้อ 2 คำถามข้อต่อไป <coughs> ในกรณีรถของท่านถูกรถของนายโจซึ่งมีประกันภัยชั้นหนึ่ง กับบริษัท A ชนเสียหายโดยท่านเป็นฝ่ายถูกท่านจะเรียกร้องได้อย่างไร 1. เรียกร้องค่าเสียหายจากนายโจหรือบริษัท A อีกทางหนึ่ง 2. เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัท A หากได้ไม่ครบส่วนที่เหลือ จากนายโจ 3. เรียกร้องค่าเสียหายได้ทั้งจากบริษัท A และนายโจต้องร่วมกันรับผิดชอบ 4. ถูกทุกข้อคำตอบคือข้อ 3 คำถามข้อต่อไปในการรายการในใบเสร็จรับเงินตามกฎหมายอาจไม่มีรายการ อาจไม่มีรายการข้อใดดังต่อไปนี้ก็ได้ 1. ชื่อบริษัท 2. ชื่อผู้ชำระเบี้ยประกันภัย 3. ชื่อผู้เอาประกันภัย 4. ไม่มีข้อถูก คำตอบคือข้อ 3 คำถามข้อต่อไปสัญญาประกันภัยมีบุคคลที่เกี่ยวข้องอยู่ 3 ฝ่ายคือ 1. ผู้เอาประกันภัย ผู้รับประกันภัย และผู้ชำระเบี้ยประกันภัย 2. ผู้เอาประกันภัย ผู้รับประกันภัย และตัวแทนนายหน้าประกันภัย 3. ผู้เอาประกันภัย ผู้รับประกันภัย และผู้ขอเอาประกันภัย 4. ผู้เอาประกันภัย ผู้รับประกันภัย และผู้รับผลประโยชน์ คำตอบคือข้อ 4 คำถามข้อต่อไปบุคคลภายนอกที่เป็นวัตถุประสงค์ของการประกันภัยค้ำจุนหมายถึง 1. บุคคลทุกคนที่มิใช่ผู้เอาประกันภัยและผู้รับประกันภัย 2. บุคคลที่มิใช่บุคคลในครอบครัวของผู้เอาประกันภัย 3. บุคคลที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำละเมิดของผู้เอาประกันภัย 4. ถูกทุกข้อคำตอบคือข้อ 4 คำถามข้อต่อไปโมฆียกรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หมายถึง 1. การกระทำที่ใช้บังคับได้ตามกฎหมายจนกว่าจะถูกบอกล้าง 2. การกระทำที่เสียเปล่ามาแต่ต้นไม่มีผลบังคับได้เลย 3. การกระทำที่ถือได้ว่าขัดต่อกฎหมายถือว่าไม่มี การแสดง เจตนา 4. การกระทำที่สมบูรณ์เฉพาะบางส่วนจนกว่าจะให้สัตยาบัน คำตอบคือข้อ 1 คำถามข้อต่อไปผู้เอาประกันภัยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หมายถึง 1. คู่สัญญาซึ่ง ตกลงจะส่งเบี้ยประกันภัย 2. คู่สัญญาซึ่งตกลงจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทน 3. บุคคลผู้จะพึงได้รับค่าสินไหมทดแทน 4. บุคคลผู้จะพึงได้รับเบี้ยประกันคำตอบคือข้อ 1 คำถามข้อต่อไปผู้เอาประกันภัยกับผู้รับประโยชน์จะเป็นบุคคลเดียวกันหรือไม่เพราะเหตุใด 1. ได้เพราะกฎหมายระบุไว้ 2. ไม่ได้เพราะกฎหมายห้ามไว้ 3. ไม่ได้เพราะไม่ถูกต้องตามหลักประกันภัย 4. ได้หรือไม่แล้วแต่บริษัทจะอนุมัติให้เป็นรายๆไป คำตอบคือข้อ 1 คำถามข้อต่อไปตามสัญญาประกันภัยเงินที่ผู้เอาประกันภัยต้องส่งให้กับผู้รับประกันภัยเรียกว่า 1. ค่าสินไหมทดแทน 2. ดอกเบี้ย 3. เบี้ยประกันภัย 4. ค่าธรรมเนียมคำตอบคือข้อ 3 คำถามข้อต่อไปคำว่าผู้รับประกันภัยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หมายถึง 1. คู่สัญญาฝ่ายซึ่งตกลงจะใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือใช้เงินจำนวนหนึ่งให้ 2. ผู้ ตัวแทนผู้ได้รับมอบอำนาจหรือนายหน้า 3. คู่สัญญาฝ่ายซึ่งตกลงจะส่งเบี้ยประกันภัย 4. บุคคลผู้จะพึงได้รับค่าสินไหมทดแทนคำตอบคือข้อ 1 คำถามข้อต่อไปคู่สัญญาฝ่ายซึ่งตกลงจะส่งเบี้ยประกันภัยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรียกว่า 1. ผู้รับประโยชน์ 2. ผู้เอาประกันภัย 3. ผู้รับประกันภัย 4. ผู้ซื้อคำตอบคือข้อ 2 คำถามข้อต่อไปคำว่าผู้มีส่วนได้เสียในความหมายของการประกันภัยหมายถึง 1. บุคคลที่เป็นทายาทของผู้เสียหาย 2. บุคคลที่ได้รับความเสียหายจากการเอาประกันภัย 3. บุคคลที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 4. ถูกทุกข้อคำตอบคือข้อ 4 คำถามข้อต่อไปสัญญาประกันภัยจะมีผลผูกพันคู่สัญญาต่อเมื่อผู้เอาประกันภัย มีส่วนได้ส่วนเสียมีส่วนได้เสียในเหตุการณ์ที่เอาประกันไว้นั้นถูกต้องหรือไม่ 1. ถูกต้อง 2. ไม่ถูกต้องเพราะบางเรื่องกฎหมายกำหนดให้ทำได้ 3. ผู้เอาประกันภัยไม่จำเป็นต้องมีส่วนได้เสียในเหตุการณ์ที่เอาประกันภัยไว้ 4. ถูกทุกข้อคำตอบคือข้อ 1 คำถามข้อต่อไปคำกล่าวที่ว่าสัญญาประกันภัยเป็นสัญญาต่างตอบแทนถูกหรือไม่ 1. ไม่ถูก 2. ถูก 3. ที่ถูกเป็นสัญญาฝ่ายเดียว 4. ที่ถูกเป็นสัญญาระหว่างผู้รับประกันภัยผู้เอาประกันภัยและผู้รับผลประโยชน์ คำตอบคือข้อ 2 คำถามข้อต่อไปสัญญาประกันภัยเป็นสัญญาที่ต้องอาศัยความซื่อสัตย์สุจริต ใจต่อกันอย่างยิ่งกรณีใดบ้างที่ถือว่าขาดคุณสมบัติข้อนี้ 1. ชดใช้ตามความเสียหายที่แท้จริง 2. ตัวแทนประกันชีวิตไม่แถลงข้อเท็จจริงให้ผู้เอาประกันชีวิตทราบ 3. ผู้รับผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยแถลงข้อความเท็จซึ่งเป็นสาระสำคัญของสัญญา 4. ผู้เอาประกันภัยแถลงข้อความเท็จซึ่งเป็น สาระสำคัญของสัญญา คำตอบคือข้อ 4 คำถามข้อต่อไปสัญญาประกันภัยเป็นสัญญาซึ่งต้องอาศัยความซื่อสัตย์สุจริตคำกล่าวนี้ท่านเห็นว่าถูกต้องหรือไม่ 1. ถูกต้อง 2 ไม่ถูกต้อง 3 ไม่จำเป็นต้องอาศัยความซื่อสัตย์สุจริต 4. เป็นหน้าที่ของผู้เอาประกันภัยที่ต้องใช้ความระมัดระวังเอาเอง ข้อ 4 เป็นหน้าที่ของผู้รับประกันภัยที่ต้องใช้ความระมัดระวังเอาเอง คำตอบคือข้อ 1 คำถามข้อต่อไปกรมธรรม์ประกันภัยนั้นกฎหมายบัญญัติว่าต้องลงลายมือชื่อของ 1. ผู้รับประโยชน์ 2. ผู้เอาประกันภัย 3. ผู้รับประกันภัย 4. ผู้รับประกันภัยร่วมกับผู้เอาประกันภัย คำตอบคือ ข้อ 3 คำถามข้อต่อไป เมื่อผู้เอาประกันภัยและผู้รับประกันภัยตกลงทำสัญญาประกันภัยแล้วผู้รับประกันภัยจะต้องส่งมอบกรมธรรม์ประกันภัยให้แก่ผู้เอาประกันภัยหรือไม่ 1. ต้องส่งมอบกรมธรรม์ให้ผู้เอาประกันภัย ถ้าผู้เอาประกันภัยร้องขอ 2. ต้องส่งมอบกรมธรรม์ให้แม้ผู้เอาประกันภัยจะไม่ร้องขอ 3. จะส่งมอบหรือไม่ จะส่งมอบให้หรือไม่ต้อง ย่อมแล้วแต่ผู้รับประกันภัย 4. จะส่งมอบให้ หรือไม่ก็ได้เนื่องจากกฎหมายไม่ได้บังคับไว้คำตอบคือข้อ 2 คำถามข้อต่อไปกรมธรรม์ประกันภัยที่ผู้รับประกันภัยต้องส่งมอบให้กับผู้เอาประกันภัยนั้น 1. ต้องมีเนื้อความ ต้องตามสัญญา 2 ไม่จำเป็นต้องมีเนื้อความต้องตามสัญญา 4 จะส่งมอบให้หรือไม่ ย่อมแล้วแต่ผู้รับประกันภัย 3 จะส่งมอบหรือไม่จะส่งมอบให้หรือไม่แล้วแต่ผู้รับประกันภัย 4 จะส่งมอบให้หรือไม่ก็ได้เนื่องจากกฎหมายไม่ได้บังคับไว้คำตอบคือข้อ 1 คำถามข้อต่อไปเหตุการณ์ข้อใดแสดงว่าบริษัทได้คุ้มครองให้ประกันภัยแล้ว 1 นางสาวเหมียวโทรแจ้งบริษัท A ประกันภัยของประกันภัยรถยนต์โดยแจ้งรายละเอียดของรถและบริษัทได้แจ้งเลขที่การรับประกันภัยให้นางสาวเหมียวทราบโดยนางสาวเหมียวยังมิได้จ่ายเบี้ยประกันภัย 2 นายดำกรอกใบคำขอเอาประกันชีวิตและชำระเบี้ยประกันภัยที่บริษัท B สำนักงานใหญ่ 3 นายแดงได้รับแจ้งเป็นหนังสือจากบริษัทประกันชีวิต C ว่ายินดีรับประกันชีวิตให้ โดยต้องเพิ่มเบี้ยประกันภัยอีก200 บาท 4. นางสาวแอนได้รับอนุมัติให้กู้เงินจากธนาคารซึ่งธนาคารได้มีสัญญากับบริษัทดีประกันชีวิต ให้การรับประกันชีวิตแก่ลูกค้าธนาคารเพื่อคุ้มครองหนี้โดยมีธนาคารเป็นผู้รับประโยชน์ คำตอบคือข้อ 1 คำถามข้อต่อไปสัญญาประกันภัยเป็นสัญญาประเภทใด 1. สัญญาต่างตอบแทน 2. สัญญาฝ่ายเดียว 3. สัญญาที่ต้องการรับผิดต่อบุคคลภายนอก คำตอบคือข้อ 4 ถูกทุกข้อ คำถามข้อต่อไปวัตถุต่อไปนี้ สิ่งใดเอาประกันภัยไม่ได้ 1. ความซื่อสัตย์สุจริต 2. ความประมาทเลินเล่อของมนุษย์ 3. ความรู้ความเชี่ยวชาญในอาชีพ 4. ไม่มี ข้อถูกคำตอบคือข้อ 4 คำถามข้อต่อไปกรมธรรม์ประกันภัยต้องมีรายการดังต่อไปนี้ด้วยเสมอคือ 1. ชื่อหรือยี่ห้อของผู้รับประกันภัย 2. ชื่อหรือยี่ห้อของผู้เอาประกันภัย 3. ราคาแห่งมูลค่าประกันภัย 4. ถูกเฉพาะข้อ 1 และ 2 คำตอบคือข้อ 4 คำถามข้อต่อไปสัญญาประกันภัยมีคู่สัญญาอย่างน้อย2ฝ่ายคือ 1. ผู้รับประกันภัยฝ่ายหนึ่งกับผู้รับประโยชน์ฝ่ายหนึ่ง 2. ผู้รับประกันภัยฝ่ายหนึ่งกับผู้เอาประกันภัยฝ่ายหนึ่ง 3. ผู้รับประกันภัยฝ่ายหนึ่งกับตัวแทนประกันชีวิตฝ่ายหนึ่ง 3. ผู้รับประกันภัยฝ่ายหนึ่งกับนายหน้าประกันชีวิตฝ่ายหนึ่งคำตอบคือข้อ 2 คำถามข้อต่อไปกรมธรรม์ประกันภัย จะต้องมีข้อความระบุชื่อผู้รับประโยชน์ไว้เสมอไปหรือไม่ 1. จะต้องระบุชื่อผู้รับประโยชน์ไว้เสมอ 2. จะมีหรือไม่แล้วแต่ผู้เอาประกันภัย 3 จะมีหรือไม่แล้วแต่เงื่อนไขในกรมธรรม์ประกันภัย 3 จะต้องระบุชื่อเพราะกฎหมายกำหนดไว้คำตอบคือข้อ 2 คำถามข้อต่อไปสัญญาประกันภัยเป็นสัญญาต่างตอบแทนหมายความว่า 1 ผู้เอาประกันภัยมีหน้าที่ต้องส่งเบี้ยประกันภัยแต่ผู้รับประกันภัยไม่มีหน้าที่ใดๆ 2 ผู้รับประกันภัยมีหน้าที่ต้องให้จำนวนเงินเอาประกันภัยที่กำหนดไว้ แต่ผู้เอาประกันภัยไม่มีหน้าที่ใดๆ 3 ผู้เอาประกันภัยมีหน้าที่ต้องส่งเบี้ยประกันภัยตามที่กำหนดและผู้รับประกันภัยมีหน้าที่ต้องใช้เงินเมื่อมีการมรณะหรือเมื่อสัญญาครบอายุตามที่ระบุไว้ในสัญญา 4 ถูกเฉพาะข้อ 2 และข้อ 3 คำตอบคือข้อ 3